ดีครับ ว้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยเสียงเสียงไมค์เหมือนโค้งหมอลำเลยอ่ะ
สิบโมงยังเจอ
<laughs> ยังมีคนมาก่อนได้อีก
เก้าโมงครึ่งอะไรเงี้ยก็ยังเจอ
ครับ เรามีเวลาครึ่งชั่วโมง อยากถามอะไรถามเลยฮะแต่ขอคำถามที่ตอบได้ ครับ หมดรอบด้านนี้มีไหมครับว่าไงครับ ถ่านไฟเก่าร้อนจริงไหมครับ
มันสัมผัส อยากรู้ว่าร้อนจริงไหมต้องลองสัมผัส
ลองดู อ่าโอ้ยสัมผัสกันไปหลายส่วนแล้วฮะ หมดรอบ
น่าจะสัมผัสแล้วเพราะพองแล้ว แก้มมาพองแล้ว
ด้านนู้นสักคำถามมีไหมฮะ ว่าไงครับตรงนู้นตรงนู้นเห็นยกมือแล้ว ตะโกนมาครับตะโกนมา ว่าไงครับ
คอนเสิร์ตถึงไหนแล้ว
demo แรกเสร็จแล้ว แต่ว่าจะมี demo ต่อไป
มันน่าจะมีปรับ demo อยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าเอ่อเรื่องลิขสิทธิ์ยังไม่ confirm มาขนาดนั้นแล้วก็ยังมีเรื่องของกราฟของคอนเสิร์ตอยู่ด้วยที่ทีมกำลังดูอยู่ว่าช่วงตอนถ้าเพลงช้าหลายๆเพลงเกินไปมันจะ
ถูกต้อง ใช่
drop
อืม
drop mood ลงอะไรเงี้ยก็เลยต้องเอาสลับเพลงมาแทรกบ้างล่ะหรือว่าเพิ่มหรือว่าลดบ้าง
จ๋า
ถึงสักถึงร้อยเพลงไหมคะ
จ๋า ร้อยเพลง
ห้าชั่วโมง
ร้อยเพลง
โทษนะฮะ สามเพลงที่ร้องอยู่ทุกวันทุกวัน
ยังจำเนื้อไม่ได้
เนื้อผมยังเปลี่ยนทุกรอบเลย
เออ ร้อยเพลงผมว่าอันนี้เทศกาลโลกดนตรีหรือเปล่าฮะ
โอ้โห รายการแก่มาก
อาจอาจ อาจจะไม่ถึงอาจจะไม่ถึงร้อยเพลงแต่ว่า เยอะอยู่เก้าสิบเก้าเลยเหรอ
สิบเก้า
ขอตังค่าลิขสิทธิ์หน่อยได้ไหม จ๋าว่าไงครับพี่ก้าวว่าไง
ตอนจะมีเกสไหมคะ หรือจะเล่นแค่สองคน
ผมขอแชร์ได้ไหม
ขอเก้าอี้เหรอคะ
เออไม่ใช่ครับ เออ เออ
ไม่ต้องแชร์แล้ว
ห้ามเลยนะครับ อยากแชร์อยากอยากถามผมจะ คือซีรีส์อ่ะ ก่อนหน้านี้เป็นโซตัสใช่ไหม ก็อยู่ในชุดอยู่ในชุดนักศึกษาใช่ไหม แต่เรื่องนี้มันทำงานแล้วใช่ไหม เราก็ต้องเล่นบทแบบเป็นบทผู้ใหญ่หรือเปล่า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะมาจูบแบบเด็กๆทำไม่ได้
น้องน้องหมีคือหน้า
อ่าหมดฮะหมดรอบฮะคำถามต่อไปฮะ หมดรอบแล้วฮะ
ใครจะถามยกมือเลยค่ะ มีไหม
ยกมือฮะ
โน่นข้างหลังคิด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 ข้างหลังนี่
ไม่ชินเหมือนกันเนาะ การแบบพูดคุยหยอกล้ออะไรที่อยู่ในละครอ่ะไม่ชินเหมือนกันเนาะ
เท้าเอวินปะเท้าเอวินปะ
เอาไม่ตอบ
เอามือไว้ไหนอ่ะ ที่ หมายถึงว่ามัน
ผมว่าตอนที่ พูดคุยบนเวทีครั้งแรกอะที่กลับมาเจอกันใหม่อันเนี้ยแอบมีความแบบเอ๊ะ ทางไหนดีว่าเล่นยังไงดีอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะมี
อ๋อ อะไรนะครับ
ฉากจูบไม่เขินเหรอคะ
ไม่เขินมากกว่าที่ก็เคยมาแล้ว
อ่ะ
ไม่ไม่ตอนโซตัสเอสมัน
เกสโซตัส เดี๋ยวนะ เจ๊เจ๊เจ๊เย็นสิ เจ๊เย็นคือรอบเนี้ยพิริยาปาร์ตี้ Begin Again ไม่ใช่โซตัสเอส Begin Again นะ
อ่ะถ้าโซตัสเอสไม่ใช่ Begin Again เนี่ย Begin Again and Again and Again
Again Again Again อ๋ออยากได้แบบ feel เพื่อนมาเมา อ๋อพวกพี่ยูพี่มาร์คพวก
นางไม่มาหรอก
คืออยากคุยกับเขาอะเดี๋ยวเขาไปประจำบูธคริสสิงอยู่แล้วนะข้างหน้า อ๋อเขาอยากมาเมา
อ่ะโทร
งั้นแสดงว่าเท่าที่ผมแอบถามจากพวกคุณมาก็คือถ้าจะมี guest หรือว่ามีอะไรอยากให้เกี่ยวพันกันกับ เกี่ยวพันจริงๆเลย โอเค เลือกด้วยกันอยู่แล้ว
อ๋อถ้าเลือกด้วยกันก็คือไม่เลือกเลย ประหยัดงบ
ทุกคน รอบนี้เราต้องช่วยกันนะ รอบนี้เราต้องช่วยกันนะถ้าบัตรโซเอาเร็วเราทำอะไรก็ได้นะเว้ย คุณอยากจะให้แบบมีรถบัสขึ้นมาบนเวทีก็ทำได้นะเว้ย
แล้ว ทีเนี้ยทีเนี้ย ทีเนี้ยเข้าใจสิ่งหรือยังว่าสิ่งบอกว่าโปรเจกต์ไม่ต้อง เจกไม่ต้องเอา <laughs> ไม่ต้องเอารูปหน้าคริสสิงขึ้นไม่ต้องไม่เป็นไรเก็บเงินไปก่อน อ๋อ เล่นเล่นบทรวยซะด้วย
เล่นบทกระเป๋าหนักซะด้วย ว่าไงจ๊ะ live streaming ครับพี่สิงห์มีไหม ครับ
Live streaming ครับ live streaming มีมีปกติจะมีทุกโชว์อยู่แล้วทุกคอนเสิร์ตเลยครับ
ใช่ แต่ถ้าบัตรโซเอาเร็วภายใน ห้า นาที live streaming จะมี Hit Me Up ด้วยนะ
กางเกงผมถึงราวนมแล้วนะ
คุณคุณจะได้เห็นอีกกี่ครั้งที่คุณสิงโตจะมาเต้นแบบเคป๊อปแบบ T-pop แบบนี้ แต่ต้องทำตามเงื่อนไขของเขาให้ได้นะ
ซ้อมเลยนะครับ
นับเว็บล่มไหม ผมว่าถามเจ้าของเงื่อนไขดีกว่า เว็บล่มนับไหมครับพี่สิงห์
มันเคยมีร่มด้วยเหรอ โอ้
ผมว่าไม่ไม่ได้ล่มธรรมดาแล้วล่ะแบบนี้น่าจะล่มบ่อยด้วย เอาเป็นว่าผมว่าทำกันให้เต็มที่ เดี๋ยวก็ได้เห็นเองแหละ <laughs> อะไรนะครับ อ๋อแฟนคลับบอกว่าให้มันลองมากดเองดูแล้วจะได้รู้ว่าชะตากรรมเป็นยังไงไม่ต้องห่วงนะฮะผมอาจจะไม่เคยได้กดเองผมอาจจะไม่เข้าใจพี่ผม กดบ่อย กดบัตรวันที่สี่เห็นได้ข่าวว่า
โทษนะผมได้หน้าสุดนะ ไม่เห็นล่มเลย งานไงก็เลยคิดว่ามันคงไม่น่าจะขึ้นมากกว่านั้นหรอกมั้ง
เปิดประตูไม่ได้นะฮะเปิดมาว่ายน้ำทั้งบ้านเลยนะ ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
มั้ง มั้งก็เลยจะปล่อยไว้ก่อน
อ่าแล้วกลับมา
สรุปอาบน้ำไม่ได้ อาบน้ำเพิ่มไม่ได้ล้น ต้องเรียกช่างด่วน
แล้วเสาร์อาทิตย์ด้วย
สงกรานต์
เอ่อสงกรานต์ด้วยช่างไม่อยู่
ไม่มีช่างเลย
ก็เลยช่างแม่งซะเลย
จริง เจ็ดพันกว่าบาทแบบโอ้ปาดเหงื่อเลย อยากเห็นละครเวที
ละครเวทีด้วยความที่ละครเวทีเหมือนทุกๆคนทำหมดเลยอ่ะ ผมเลยคิดว่าอันนี้บิดเฉยๆนะอาจจะไม่ได้
หลาย หลายเขียวแต่ว่าต้นผลสุดท้ายทีมงานขอขอแพนโทนค่ะ
แล้วตลกเมื่อกี้ใครขอ AirDrop นะฮะ ใครขอ AirDrop นะ แล้วตอนนี้เหมือนกำลังคุยกันอยู่ว่าไอ้ตัว King Man เนี่ยอยากให้ถอดอะไรออกมาได้บ้าง
เราให้ดูได้ไหมครับพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยไหนวะ
ซึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งให้ดูนะคุณลองดูภาพตามน้องคิงแมนถอดหัวได้ แต่ในขณะที่ถอดหัวได้สามารถถอดกระเป๋าได้ด้วย นั่นหมายความว่าถ้าถอดสองอย่างพร้อมกัน จะออกมาเป็นหน้าตา
เราเราเราเปิดได้ใช่ไหม
ได้ได้เพราะว่า อย่าอย่าอย่าใช้จริงเลย
เอาแต่ผมบอกว่าเอาจริง
อ่ะนึกภาพตามคิงแมนถอดทั้งหัวถอดทั้งกระเป๋าออก ถอดให้หมดเลยออกมาเป็น ออกมาเป็นจิ้งเหลนนะฮะ
ได้ไหม
พอแล้ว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  มองมองไม่เห็นเดี๋ยวน่าจะมีคนถ่ายติด
ผมว่าไม่
เอาไปแชร์ต่อเผื่อเลือกด้วยนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคอ่ะ
แต่ได้โปรดถ้าถอดรีบแต่งตัวให้น้องนิดนึง อย่า งงถึงขั้นทวิตถามเลยใช่ไหมฮะ ไม่จริงๆคือเราแบ่งงานกันทำไงพี่สิงห์อยู่ในด้านการวาดรูปจะให้ผมวาดเหรอใช่ไหมถ้าวาดนี่ขายไม่ได้เลยนะใช่ก็เลยไปคิดชื่อมา
นี่ผมบีฟทีมงานว่า
เออ อยากเห็นว่าบรรยากาศเป็นยังไงเข้าไปดูใน TikTok ของพี่สิงห์ได้นะฮะมีรีวิวการ
ของปลอมก็ไม่ใช่สิ่งนะ ของใครก็ไม่รู้
อะไรวะ ของแท้
แท้ เกลียดอ่ะ
ว่าไงครับ เอาทุกวันนี้ให้พี่สิงห์ออกมาเล่นโซเชียลให้ได้ก่อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งไปหวังขั้น TikTok เลยนะฮะอ๋อมีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว จริงแล้วมี อยากเห็นใน TikTok ใครเป็นคนแรกอ่ะ
แต่ว่าบอกเราบอกว่ามีอยู่แล้วก็จริงแต่เราไม่ได้บอกเราว่าเมื่อไหร่
อาจจะเป็นปีปีปีสองพันหกร้อย แต่พีรยาเวลารออะไรมันเกิดผลสำเร็จตลอดเลยนะ พูดย้อนไปพูดย้อนไปเลยดูดี แต่ระหว่างรอทรมานเหมือนกันเนาะ
รู้ตัวอีกทีแก่
แก่แล้วเออ
รู้ ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงผม
หมายถึงหมายถึงคนที่นั่งเก้าอี้กันอยู่ตอนนี้นะฮะ ว่าไงคะ อะไรนะคะ โคแบร์
อ๋อ
อ๋อ เหมือนได้ข่าวว่าพี่สิงห์กำลัง
ผมกำลังทำแบรนด์ใหม่
สร้าง branding ใหม่อยู่
ใช่แต่ว่าอันล่าสุดที่กำลังทำมันเป็นแค่ limited
special
เหมือนเป็น limited ที่แบบว่ายังไม่ได้ชื่อแบรนด์แบบตายตัวอยู่อะครับผม เพราะว่าจะไม่ได้ใช้ Elixir แล้วแต่ว่าต่อไปจะทำเป็นแบรนด์ แยกออก
ชื่อใหม่ อ่า ชื่อใหม่
แล้วก็กำลังมอง อืมไม่พอใจอะไรผมเปล่า แล้วก็แต่ว่า ในอนาคตอาจจะไม่ได้ทำแค่เสื้อไงครับก็เลยก็เลยก็เลยแบบว่า
อ่า
ตั้งใจจะทำเป็นแบรนด์ใหม่ขึ้นมา แต่ว่ายังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร
ก็ก็คือเท่าที่ผมดูของเขาผมแอบดูมาแล้วนะ มันจะเป็น limited เฉพาะสำหรับคอนเสิร์ตนี้ เพราะว่ามันยังไม่มีชื่อไง มันจะมีสัญลักษณ์บางอย่างที่ก็คือเฉพาะกับงานนี้เท่านั้นเลย
ใช่ เห็นแล้วนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นทุกคนเห็นแล้วนี่ครับใช่ปะ
เห็นแล้วปล่อยออกมาแล้วปล่อยออกมา
ไอจีสิ่งเอาลงไอจีแต่ว่าในไอจีจะมีแค่สีเดียวที่เห็นจริงๆมีสองสีนะครับผม
เป็นสีเหลือง turquoise นะฮะ
ยากไป
อ๋อยากไปเหรอ
เหลืองจบ
ไม่มีด้วย เหลือง turquoise ไม่มีด้วย ไม่มีด้วย
รู้จ้ะรู้ล้อเล่น ว่าไงครับว่าไงครับ มีคนบอกว่า King Man
โอ
อ๋อ้ ไม่รู้เลย
Why need very much อะไรอย่างเงี้ย อ๋อสิบ
I can only
สิบ
speak French.
อ่าเจะแต้ม เจะแต้ม right อ๋อโอเค
จะเอาสิ่งเหรอ
อ่าสรามัตเอ๊ะอันนั้นมารัม right โอเคเกือบผิดละ ฮ่องฮ่องกงอ่าไต่กาโหไต่กาโห Thailand oh sorry sorry I can't speak Thai sorry เราเล่นครับมามาถ่ายรูปกันดีกว่าเดี๋ยวมีคน graduate ด้วยมาถ่ายรูปกัน พัดลมให้รอบนึง ยินดีด้วยนะครับ congratulations นะ
ขอถ่ายรูปร่วมหน่อยนะคะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าราคาราคาผมบอกเลยไม่สามารถใส่ได้ทุกวัน ผมกลัวหายครับใช่ เอาแปลให้เขาสักหน่อยได้ไหมฮะสักคนหนึ่ง
Okay. He uh he said that he will find someday that they both wear ring because it's very expensive. So they they think that uh it's not uh so to wear every day.
Uh, can
I will choose the date for wearing together, okay?
do you understand English?
อ่า
อ่า
เดี๋ยวผม
อ่า
uh, I will call I will call พีเวฟรอแป๊บ คิดอีกคิดอีก
เปิด Google
อ่ามีของอ่าอ่าอ่าครับครับเอาครับครับครับอีกนิดนึงคนสุดท้ายคนสุดท้าย
อ่ะข้อสุดท้ายแล้วครับ
Korea
กลับไปนะ
안녕하세요 very much. Very want to go there. Yeah. ที่
ใช่
อ่ามาโอเค
moment ที่ยืนแล้วต้องร้องต่อหน้ากรรมการสี่ท่านเพี้ยนตั้งแต่นุนแรกเลย คือซ้อมมาอย่างดี
ดี
ตอนซ้อมคือเป๊ะทุกอย่าง รู้สึกว่าเอ้ยมันเป๊ะแล้วทุกอย่างเป๊ะแล้ว
ได้แน่นอน
ขึ้นมาถึงอยู่หน้ากรรมการฝาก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 ที่ไหนวะ แค่ขึ้นมาฝากรักเอาไว้ฝาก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 หาไม่เจอหาท่อนขึ้นไม่เจอ แล้วก็จนจนแม่เมากับพี่กันต้องแบบ
ทุกคนแบบเหมือนแบบกำลังเชียร์ลูกทำ challenge บนเวทีอยู่อะ
ขึ้นขึ้นลูกขึ้นเลยลูกอีกนิด
นิดนึงลูกนิดนึงนิดนึงลูกซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นข้อดีนะ
นิดนึง
คือเราทำพิธีกรเราจะเห็นว่าเวลาที่มีแขกที่เป็นวัยรุ่นเข้ามาในรายการอะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเขา
สิบสามวัยละอ่อน
เพราะว่าเพราะว่าในรายการเนี้ยเวลาที่มีศิลปินมาที่รายการนะครับ จะต้องเป็นระดับแบบดีว่าหรือว่าเป็นระดับแบบ
อันนี้ดีว่ะ
ศิลปินแห่งชาติอย่างเงี้ยระดับศิลปินแห่งชาติเลยซึ่งเขาให้พี่สิงห์มา อันนี้เราดีใจมากๆแล้วนะครับ แต่พอตอนไปแล้วเราผมเห็นบรรยากาศที่ทั้งคณะกรรมการหรือว่าครูหรือว่าทุกๆคนในทีมงานพยายามเอาใจช่วยเราอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คือต้องเป็นความน่ารักของตัวเขาไม่งั้นคณะกรรมการหรือทุกๆคน
น่ารักสิฟ้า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 
จะไม่เชียร์ขนาดนี้ ใช่ คือคืออย่างบางคนเวลามาแล้ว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 เขาไม่ได้เอ็นดูอะครับเขาก็จะไม่พยายามเอาใจช่วยมากขนาดนี้ อันนี้สัมผัสได้จากตาเนื้อเลยว่าแบบทุกคนเอาใจช่วยมากอะไรเงี้ยครับก็คงเป็นความที่แบบเขาเอ็นดูเราอะไรเงี้ยครับ แล้วตอนถ่ายรายการเสร็จอะพี่สิงห์กลับบ้านได้เลยนะ ไม่กลับนั่งดูอยู่หน้ามอนิเตอร์ อยากดูต่ออะไรเงี้ยครับ ใช่ เออเออวันนั้นแอคโชคชัยมาฮะ
แต่ไม่เจออะ
แต่ไม่ได้เจอแต่แต่เขาอยากดูจริงๆเขาอยากดูใช่
ไม่เจอไม่เจอ
นะฮะ โตแล้วไม่ต้องเฝ้าก็ได้
ไม่ต้องเฝ้าจ้า
Thank you.
เรามาอย่างเป็นมิตร แค่นั้นมิตร Bring ที่ที่ละ
อ๋อ
For the fans that are from Latin America that support you every day, you can give a message.
เขาเขามาจากเปรู เขาอยากให้ฝากข้อความถึงแฟนๆที่ละตินอเมริกา ฝากให้นิดนึง
We
ที่ที่ support มาตลอด
we would like to to, to send a message to you guys. If we have a chance, we would like to go there. We would like to meet you.
Yes. I hope so.
ออกมาเลยลูกมา มีอีกกี่คน มา กล้องไหนจ๊ะกล้องไหนลูก กล้องไหนคะกล้องบ้านถ่ายให้หน่อยได้ไหม ถ่ายใครถ่ายให้เอ่ยมาอ่ะ รับด้วยรับด้วย ขอบคุณนะคะคนต่อไปค่ะเดี๋ยวไปเอา เอาจากคนนะคะชื่อคู่นะ เดี๋ยวน้องเดินออกเราไม่วิ่งตามเนาะเพราะว่าตอนนี้
ยินดีด้วยนะคะ